ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินเพื่อขอมีวิทยฐานะครูชำนาญการด้วยความยินดียิ่งค่ะ ผู้ขอรับการประเมินเพื่อขอมีวิทยฐานะครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ นางสาวสุภัสสร คำตโนด ตำแหน่งครู คศหนึ่ง โรงเรียนบ้านตาเจา ประวัติผู้ขอรับการประเมิน ข้าพเจ้านางสาวสุภัสสร คำตโนด ตำแหน่งครู เลขที่ เก้าแปดเจ็ดแปด โรงเรียนบ้านตาเจา อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสาม เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ปัจจุบันอายุ สามสิบ ปี ภูมิลำเนาจังหวัดยโสธร มีพี่น้องสองคน สถานภาพสมรส ประวัติด้านการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิชาภาษาอังกฤษ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยปทุมธานี ประวัติด้านการปฏิบัติงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เริ่มรับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านตาเจา อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครู อันดับคศหนึ่ง โรงเรียนบ้านตาเจา อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสาม รวมอายุราชการ หก ปี สอง เดือน งานที่ได้รับมอบหมาย ครูผู้สอนวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก งานอนามัยโรงเรียน ผู้ช่วยงานวิชาการ งานสหกรณ์นักเรียน การจัดตั้งศูนย์โควิดโรงเรียน และงานที่ได้รับมอบหมายด้านอื่นๆ ด้านที่หนึ่ง ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ตอนที่หนึ่ง การมีวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติตามกฎกติกามารยาท ขนบธรรมเนียมอันดีงามของสังคม ปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนของทางราชการ ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม มีความตรงต่อเวลา มีน้ำใจ อุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ และผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง เช่น ปฏิบัติงานเป็นวิทยากรลูกเสือ ช่วยเหลือในงานกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน กลุ่มพัฒนาคุณภาพการศึกษา การใส่ชุดมาปฏิบัติราชการตามกฎของโรงเรียน ได้รับรางวัลครูดีเด่น ประเภทครูผู้สอน กลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาภาษาต่างประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตอนที่สอง การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้าดำรงชีวิตอย่างพอเพียง ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างตั้งใจ ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและวางตัวเป็นกลางทางการเมือง เช่น มาปฏิบัติราชการก่อนเวลา แปดนาฬิกา แต่งกายถูกต้องตามระเบียบของทางราชการ รักและเอาใจใส่นักเรียนทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน อบรมสั่งสอนนักเรียนในสิ่งที่ถูกต้องเหมาะสม ปฏิบัติตนเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี ส่งเสริมกิจกรรมทางศาสนา ทำบุญใส่บาตรตามโอกาสที่เหมาะสม ไม่ประพฤติผิดศีลธรรม สอนให้นักเรียนเห็นคุณค่าและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและสิ่งแวดล้อม ตอนที่สาม การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้ารับผิดชอบงานที่ได้รับมอบหมาย ด้วยความวิริยะอุตสาหะ ขยันอดทน และมุ่งเน้นต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน ยึดมั่นในคุณธรรม มีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชน และส่งเสริมสนับสนุน การพัฒนาสถานศึกษาเช่น การบริจาคเงินเพื่อสนับสนุนเพื่อก่อสร้างรั้วกำแพง และปรับปรุงภูมิทัศน์ โรงเรียนบ้านตาเจา การน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต เช่น การปลูกผักสวนครัว และการเลี้ยงปลา ตอนที่สี่ ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความภาคภูมิใจในวิชาชีพ จึงปฏิบัติงานด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม สร้างจิตสำนึกที่ดีให้กับผู้เรียน พัฒนางานในวิชาชีพ โดยการเข้าร่วมประชุมอบรมทางวิชาการ เพื่อนำความรู้มาพัฒนาให้เกิดประโยชน์ต่อวิชาชีพ และพัฒนางานในหน้าที่อยู่เสมอ เช่น เข้าร่วมกิจกรรมวันครู สิบหก มกราคมของทุกปี เพื่อระลึกถึงพระคุณของครูบาอาจารย์ ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ ภาษาต่างประเทศดีเด่น ภาษาอังกฤษ เนื่องในวันครู ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นำนักเรียนเข้าแข่งขันโครงงานภาษาอังกฤษ ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสาม ร่วมจัดนิทรรศการการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษแนวใหม่ ไดเน็ตประเทศไทยของเครือข่ายพัฒนาการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษแนวใหม่เป็นฐาน จังหวัดศรีสะเกษ ณ โรงเรียนบ้านหนองนาเวียง ผ่านการอบรมหลักสูตร Bootcamp Turbo Course for Primary English Teacher สองพันยี่สิบ เข้าร่วมประชุมในการประชุมวิจัยทางการศึกษาระดับชาติครั้งที่ สิบหก นวัตกรรมทางการศึกษา กล้าเปลี่ยนสร้างสรรค์ ยกระดับคุณภาพการศึกษา ตอนที่ห้า ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นในการจัดการเรียนการสอน ถ่ายทอดความรู้ เอาใจใส่ผู้เรียนอย่างเต็มกำลัง การจัดการเรียนรู้ที่คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล มีการศึกษานักเรียนรายบุคคล ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่เหมาะสม ส่งเสริมการแสวงหาความรู้ โดยการใช้อินเทอร์เน็ตในการสืบค้น การปลูกฝังระเบียบวินัย และความกระตือรือร้นในการเรียน เช่น การทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นทักษะกระบวนการ ความประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ทั้งทางกาย วาจา และจิตใจ ร่วมกิจกรรมกับชุมชนและหน่วยงานอื่น ด้วยความเต็มใจตามโอกาสที่เหมาะสม ร่วมบริจาคเงินเพื่อสมทบทุนผ้าป่าเพื่อการศึกษา และกิจกรรมอื่นๆ ด้านที่สอง ด้านความรู้ความสามารถ ส่วนที่หนึ่ง การเป็นผู้มีความสามารถในการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้ามีความสามารถในการจัดทำหลักสูตรอย่างเป็นระบบ มีแผนการจัดการเรียนรู้ที่สามารถนำไปสู่การปฏิบัติได้อย่างมีคุณภาพ จัดทำสื่อการเรียนการสอน ได้ศึกษาหาความรู้ในรายวิชาที่ทำการสอน ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้อย่างหลากหลาย ซึ่งส่งผลให้เรียนรู้ได้รับการพัฒนาตามที่ต้องการให้เกิดขึ้น ส่วนที่สอง การพัฒนาตนเอง เพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในสาขาหรือกลุ่มสาระที่รับผิดชอบ หรือในงานที่รับผิดชอบ ข้าพเจ้ามีการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยวิธีการต่างๆ ทำให้เกิดความรู้ ได้แก่ การประชุม การอบรม การสัมมนา ทางวิชาการ ตลอดจนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการ เกี่ยวกับการพัฒนาวิชาชีพและวิชาชีพได้แก่ ใบความรู้ ใบงาน แบบทดสอบ สื่อ และแผนการจัดการเรียนรู้ มีการให้บริการทางวิชาการและวิชาชีพ ได้แก่ การเป็นวิทยากรให้ความรู้แก่หน่วยงานต่างๆ และให้ความร่วมมือทางด้านวิชาการและวิชาชีพ ด้านที่สาม ด้านผลการปฏิบัติงาน ผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนและผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีผลการเรียนในรายวิชาภาษาอังกฤษในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รายวิชาภาษาอังกฤษ มีคะแนนเฉลี่ย สามสิบหกจุดสองห้า สูงกว่าระดับประเทศ ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในรายวิชาภาษาอังกฤษ มีคะแนนเฉลี่ย ห้าสิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ สูงกว่าระดับประเทศ วิชาภาษาอังกฤษมีความก้าวหน้าดีขึ้นคิดเป็นร้อยละ สิบแปดจุดเจ็ดห้า จากการทุ่มเทมุ่งมั่นปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ ส่งผลให้ข้าพเจ้าได้รับรางวัล และมีผลงานที่ภาคภูมิใจดังนี้ ได้รับรางวัลครูดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ เนื่องในงานวันครูประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครูผู้สอนนักเรียนเข้าแข่งขันทักษะวิชาการ ได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลเหรียญทอง การแข่งขัน Impromptu Speech ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก รางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง การแข่งขันโครงงานภาษาอังกฤษ และเป็นตัวแทนเขตเข้าแข่งขันในระดับจังหวัด ข้าพเจ้าได้ยึดมั่นในอุดมการณ์และจิตวิญญาณครูอันสูงส่ง พร้อมปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่น ทุ่มเท เสียสละกำลังกาย กำลังใจ กำลังสติปัญญา และตั้งมั่นอยู่ในความสุจริต ยึดผลประโยชน์ของส่วนรวมเป็นที่ตั้ง และจะขอตั้งปณิธานว่าจะตั้งใจอบรมสั่งสอนศิษย์อย่างสุดความสามารถ ถ่ายทอดความรู้แก่ศิษย์จนแตกฉาน โดยไม่ปิดบังอำพราง ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมิน และแนะนำด้วยไมตรีอันดี ข้าพเจ้าขอน้อมรับข้อแนะนำ พร้อมไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ขอขอบพระคุณค่ะ